หนูมีฝันที่นั่น
มากุมารยักษ์ด้วย โอ้ไปขอน้าสอยมาที่กุมารยักษ์ไอ้เหี้ยหมดอีกแล้วเนี่ย โอนแล้วใช่ไหม มารับกุมารยักษ์คือเราโอนมาแล้วใช่ไหม เอาไปนู้น เอามา ป้าเจ็บไปบอกน้าสอยขอกุมารยักษ์องค์นึง เอามาสององค์ก็ได้ โอ้ยเหี้ยแม่งกูหมดเหมือนกันด้วย มาใกล้ นะ คิว110แล้วนะ อีก10คิวก็120เด็กโอ้ยเหี้ยแม่งยาวดีอะ หลับตาจิตเป็นสมาธินะ หลับตาพนมมือ อีติปิโสภควายะมะราชาโนทเวสโนมนังสุขังโตนะโมพุทธายะทเวสโนจะตุมหาราชิกายะขะพันตาภัททภูริโตเวสะภุสะพุทธังพุทโธทเวสโนนะโมพุทธายะเอาลงมาลงมาลงมามึงออกมาออกมา มายังไง จะไปไม่ไป มึงจะไปเปล่า มึงจะไปไหมออกไป มึงนี่มาอยู่กับเขาทำไมฮะ ออกไป มึงออกไปเลย ออกไป มึงจะสู้หรือมึงจะยอม สู้ไหม สู้ใช่ไหม สู้เหรอมาได้จัดให้ สักกะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักกะทาวุธังเวสะภุสะสักกะทาวุธังมึงออกไปเลยนะจากล่างเลยนะไป ไป ไป มาจากไหน มาจากไหน มึงมาจากไหน สักกะทาวุธังมาจากไหน สักกะทาวุธัง สักกะทาวุธังอีกข้างหนึ่งมาจับ มาจากไหน ออกไม่ออก สักกะทาวุธัง ไปเปล่า มึงอยู่เขามานานแล้วมั้ง มาจากไหนสักกะทาวุธัง เอาไงสักกะทาวุธังเวสะภุสะเวสะ ไปเปล่า ไปไหม สักขะทาวุธังออกไม่ออก ไปเปล่าเอาว่ามา เอาไง ไป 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 มึงเป็นอะไร ไป ไปกูวางไว้เฉยๆเนี่ยไป ไป ไป ก็อาวุธทางไปไม่ไป ไปเปล่า มึงเอายังไงคุยกัน มึงมาจากไหน สักกะทาอาวุธทางเอาไอ้เหี้ยเฮ้ย ไอ้สัตว์มันไปหรือยังวะ เอายังไงเอายังไง ยังไงสักขะทาวุธทางหูเหี้ยไม่เลยไม่สะเทือน สักขะทาวุธทาง ไปเปล่า ยอมเปล่า ออกไม่ออก
อยากไปไม่ได้
ทำไมถึงไปไม่ได้ มันติด ใครทำมาใครทำมาใครทำมา ใครทำมาใคร
แม่ผัว
แม่ผัว แม่ผัวทำ ออกไปซะ มึงกลับไปซะนะมึงรู้ป่ะ กลับไป ออกไปรู้ไหม ออกเปล่า ออกไหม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  หลุดไปรู้ป่ะ มึงกลับไปสู่ที่ชอบที่ชอบมึงซะรู้ไหมเข้าใจนะ สักขะอาวุธทาง โอมพระพุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะจงพัดพานะไอ้ดวงวิญญาณที่อยู่ณกายแห่งนี้นะ พัดออกไปจากร่างนี้นะข้ามตำบล ข้ามอำเภอข้ามจังหวัดนะข้ามถนนข้ามเขาข้ามไม้ข้ามคูข้ามคลองข้ามหนองข้ามบึงนะข้ามไปให้สู่ไอ้หมอผีที่ทำมานะ อยู่ดังกบให้มันซบอยู่ดังเขียดให้มันเหยียดอยู่ดังงูนะด้วยเดชะพระมหากูนี้นะไปส่งกลับไปกลับไปเอาถือ เดี๋ยวปล่อย แม่ผัวทำใส่เหรอว่าไปเข้ามา กูส่งกลับไปเฉยนะ ตอนน้ำมนต์ มาด้วยมาใครเนี่ยมาด้วยกันเหรอ มาคนเดียวมารถอะไร
มารถโดยสาร
โอ้โหเยี่ยมกลับ
บ้านหลาน
ฮะ
พักบ้านหลาน
อะไรหลานนะ
มาพักบ้านหลานอยู่ละ
อ๋อ ราลีอ๋อโอเค
ซาเล้งอ่ะ
ใจเย็นเอาน้ำมนต์ก่อนนะ ถือพัดลมก่อน
เลิกกันแล้วต้องหลายปีแล้ว
กูส่งกลับไปแล้ว
ไม่หนูเลิกกับเขาแล้วต้องหลายปีแล้วนะ
ก็ตามนั้นแหละนะตามที่เขาบอกอ่ะ ดูเอาแล้วกันคลิปอ่ะ คิวต่อไปใคร เวลาของกูแล้วตอนนี้ เวลากูแล้ว ยิ่งดึกแม่งไอสัตว์ไม่ใช่หมดแรงนะยิ่งดึกมันยิ่งมีแรง แต่ตอนกลางวันนี้ไอ้เฮียจะง่วงให้ได้เลยง่วงนอน เฮ้ยนอนได้นะ FC นะไอสัตว์ดึกนะชิบหายไม่ต้องรอรับพรก็ได้ เนี่ยโทรศัพท์กูนี่โทรมาไม่หยุดเลยเนี่ย แบตกูจะหมด ไป มามันจะมีใครไหมไอ้เฮียกล้าเปิดเผยเปิดหน้าเนี่ยนะไลฟ์สดแม่ง24 ชั่วโมงเลย ไลฟ์แม่งให้คนเห็นนะว่าเฮียกูทำจริง กูไม่ได้แอบทำนี่ฮะ